สวัสดีครับทุกคน โอ้โห ห่างหายกันไม่นานเลยนะสำหรับ Roblox คอนเทนต์ Roblox เนี่ย ก็นะครับทุกคนผมก็ไม่ได้หายไปไหนนานนะ ก็ง่ายๆก็แค่ ก็หายไปแป๊บเดียวนะ ไม่มีอะไรถ้าแล้วยังไงนะ ก็มีกิจกรรมฮาโลวีนเข้ามานะ ผมก็เอาตัวไปขายเลยแม่งขาดทุนชิบหายเลย แม่ง วันนี้เราจะพาทุกคนมาเล่น Hygos กันนะ Hygos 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 ตัวได้เห็นดีดีวะ นี่ตัวอะไรอะ กินเนื้อ ทำไมตัวหน้าตามันแปลกๆวะ เอา Hygos เนี่ย เออ Hygos Hygos เนี่ยจะกากกว่าเฮนดิวนะ เพราะว่าเฮนดิว damage 620เลือด7,000 Hygos เป็นเลือด6,000 damage 650นะ และข้อดีของตัวนี้ก็คือมี ambush นะ ก็คือ ambush ก็คือมันจะทำให้เราอะ วิ่งเร็วขึ้นจากการ ปกตินะ ของที่จะใส่มันก็จะไปนกฮูกนะครับ เป็น night vision นะ กับแมวแมวก็คือสรรพคุณมันก็คือทำให้เราตีติดพิษหนึ่งหนึ่ง แต่ข้อเสียก็คือมันจะลด damage 120เอ้ย เท่าไหร่วะ2.5เออ2.5ไปทุกคนไป วันนี้ก็มากันแล้วนะทุกคน โอ้ Hygos แม่ง คือเรื่องราวจากการเล่น Hygos ครั้งนี้ก็คือผมตายบ่อยนะ สถิติการอยู่รอดนะครับ เวลาที่เล่น20นะครับ คะแนนความตายยังไม่มีนะ ก็คือเราเริ่มมาเนี่ย เรายังไม่มีคะแนนความตาย ตัวนี้ข้อดีก็คือไม่ต้องกินน้ำนะครับ ก็เราสามารถอยู่อาศัยได้นะ มาด้วย หนึ่ง สิ่งที่เราควรทำก็คือ นอน นอนไม่ได้นะนอนไม่ได้ทุกคน นอนไม่ได้ที่หมายถึงก็คือ เราจะต้องออกลูกไปหาอาหารนะ ขอดูในแผนที่ก่อน มันมีวับตัวไว้อยู่นะแต่ผมไม่กล้าเสี่ยงเพราะผมเคยไปอยู่ตรงนั้นผมก็ตายบ่อยมากนะ คือถ้าอยากไปอยู่ตรงนั้นนี่เราตัวเถื่อนๆไปเว้ย โอเคไป เดี๋ยวจะตัดไปตอนที่เราหาอาหารได้แล้วนะคน ซึ่งผมจะบอกกฎก่อนนะ ก็คือผมสามารถกินเนื้อซี่โครงนี้ได้ อ่ะ กินได้นะ แต่ถ้าเป็นเนื้อเนี่ย ไอเนื้อในแผนที่เนี่ย ไอที่เป็นเนื้อแบบก้อนๆอ่ะ ก้อนที่ขึ้นมาแถวหินอ่ะ ผมจะกินไม่ได้เว้ย ตอนนี้ผมก็ได้กินนะ เพราะว่ามันมี buff นะทุกคน buff จากเนื้อซี่โครง แถวนี้ก็มีผู้เล่นมาบ้างนะแถวนี้เนี่ย ทุกคนผมเจอ ทุกคนเห็นข้างบนไหม ผมเป็นแค่อีเวนต์อะ คงไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง ไอ้นี่คือ เป็นเนื้อก้อนนะ ซึ่งผมก็บอกเลยนะผมไม่กินนะ คือถ้าผมได้เนื้อผู้เล่นมาเนี่ยจะดีมาก ทุกคนคิดเหมือนผมไหม ลาปากละกู ไอ้หนูมาดิไอ้หนูมาดิ ไอ้หนูมานี่มาเดี๋ยวนี้ มานี่มานี่มานี่ มันเลือดเยอะอยู่นะ900ชี้จมน้ำ ลองดมกินก่อน ไอ้หนูนั่นจะไปไหนไม่รู้นะ แล้วกดออกเกมวะ เรียบร้อยครับ ไม่ได้เด็ก จบจบจบกัน Hygos มาทุกคนซึ่งเหมือนว่าตอนนี้ผมก็หาอาหารไม่ได้เลยนะ แต่ไม่เป็นไรเรามาทำ quest ดีกว่า ทุกคนเราจะได้เห็ดตอนนี้คือผมล่มจมมากนะ ตอนนี้ผมจะเก็บไอ้ใบม่วงอ่ะ เขาเรียกว่า แต้มเวลาผมจะเอาไว้ซื้อไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัว นี่ด้วย ตอนเนี้ยมันเป็นสัตว์ปีกเว้ยผมอยากได้ ถึงแม่งจะกากลึกนะโหดก็ได้ ผมก็คุกโคนทำภารกิจ quest เรียบร้อยนะ ซึ่งตอนนี้บอกเลยว่าผมหิวมากๆนะ ทุกคน 3โอ้ โอ้ จบกัน อาหารผม ไปละ เรียบร้อย ตอนนี้ผมวิปริตแล้วทุกคน ผมจะไปบุกตรงนั้นเลย ซึ่งถามว่าทำไมผมไม่กินเนื้อซี่โครงนะผมก็ไม่กินผมจะเอาไป ตอนอัดไปนี่ผมก็โง่นะแม่ง บรรยากาศโคตรหลอนเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมจะบอกสำหรับอีเวนต์นะก็คือใครอยากจะรู้นะคือแค่เรามาเก็บเขี้ยวหมาป่าแล้วไปใส่ตรงนู้นตรงไอ้ question mark ก็ได้ทุกคนไม่ต้องไปถึงทำภารกิจไอ้เนื้อม่วงๆ มาที่นี่ผมได้ประตูไว้ด้วย เชี่ย เจอแมนติส ผมว่ามันจะไม่ล่าผมนะ อ๋ออันนี้ก็ตัวเหมือนกันนะ แม่งยืนแม่งแข็งที่ไหนแม่งปั้น ผมคอยดูอยู่นะจะเกิดสงครามไหม ถ้าเกิดสงครามผมวิ่งวิ่งยับไม่ยับอ่ะ ผมจะรอ มาทุกคนแล้วผมก็ได้มาอยู่กับครอบครัวนี้นะ น่าจะอบอุ่นดีนะ ซึ่งผมจะบอกข้อเสียของ Hygos ละกัน คือตัวเนี้ยมันจะถ้าอยู่ตอนกลางวันอ่ะ มันจะมีฤทธิ์เดชเว้ยเรียกด้วยว่ามีฤทธิ์เลยอ่ะพออยู่กลางคืนมันจะมี night time เว้ยคือไอ้เนี่ยมันจะมาลด damage เราแล้วก็ลด stamina รีแล้วก็ลด รีหลอดอาหารไหม ตอนนี้ผมหิวข้าวแม่งที่ผาย หิว หิว เจอเนื้อจริงๆว่ะแม่ง โลกนี้แม่งอับปีที่ผายแม่งทำไมต้องโยนขี้ห่อทองมาด้วยวะ หายแล้วทุกคน ตอนนี้ผมไม่ไหวว่ะ ผมต้องไปกินไอ้เนื้อนั้นว่ะ เดี๋ยว ถ้าผมจะฆ่าเขาดีไหม คนข้างหน้าผมมีอะไรไม่รู้ โอเค กูไม่มีแค่อะไรเลย อาหารก็ไม่มีกิน หิวก็หิว แต่มีหน้าก็รีช้า ชิบหายแล้วโอ้ยเนื้อโอ้เนื้อเอ้ยทำไม รีบเด็กไปเถอะ เด็กได้ เด็กได้เด็กดีเด็กเถอะ ผมก็เลยเลือดไหลนะ ว่าจะรอตีนได้ โอ้ยกินกินไปก่อนแม่งมีอะไรกินกินไปก่อนค่อยแม่งไปหา ไปเอาบับตัวไว้ ตอนนี้ก็14อายุแล้วนะเอ้ย14ปีอะ ถ้าเล่นจริงๆเนี่ยน่าจะนานมากนะผมขอตัดเวลาเลยแล้วกัน แต่ทุกคนผมเจออาหารแล้วผมจะค่อยๆย่องนะ เอ้าไปไหนวะ เคียกูโดนเกียร์แล้วกูโดนเกียร์กูโดนเกียร์ พี่แมนติดไฟแบบนี้อ่ะ อยู่ได้ดิ เขี้ยวหมาป่าแต่ไม่เกี่ยวนะผมขี้เกียจ กูไม่อยากทำกิบอีกแล้วสัก มาหลบภัยหิมะกันนะทุกคน ทุกคน โอ้โห ฟ้าประทานแล้วทุกคน ฟ้าประทานให้ผมแล้วทุกคน มีผู้เบาติดบั๊กนะครับทุกคน เรียกได้ว่า อ๋อ หมุนเป็นเฮลิคอปเตอร์นะ โอ้ ได้อาหารแล้วทุกคน อุ้ย ได้อาหารแล้ว วิ่งเลยสัตว์ แม่งวิ่งไอ้เหี้ยแม่ง ผมต้องรีบวิ่งหนีนู่น ไม่ได้ แม่ง night time ด้วยอะทุกคน ชิบหายเลย คือตอนนี้ต้องรอให้ถึงตอนเช้าก่อนเว้ย แล้วผมก็ 21 ปีแล้ว ไอ้บัฟโตไวผมก็เพิ่งมาเนี่ย ถ้าผมฆ่าไอ้พวกนั้นตั้งแต่แรกอะ ผมน่าจะตายนู่น เพราะว่าแม่งโหดชิบหายพวกนั้นอะ คิดดูนะทุกคน เทียร์ 3 ตัวเต็มวัยสู้กับเทียร์ 5 เด็กๆอะ เด็กแบบ แม่ง ผู้ใหญ่สู้กับลูกเด็กแดง โอ้โห แม่ง รังแกคนอื่นชัดๆ แล้วเข้าไปไม่ได้ด้วยประเด็น ชิบหายแน่เลย เข้าไปได้แค่นี้ ออกเถอะ โอ้ย กูจะบ้าไปแล้ว กูจะบ้าตาย กูจะบ้าตาย อ๋อ นี่ไง มันจะมีถ้ำเล็กๆ อยู่นู่น ถ้ำเล็กๆ อะ แต่ผมจะมาถ้ำนี้ทุกคน มันจะมีถ้ำเนี้ย ใต้เนี้ย มันจะเป็นรูสองสามรูเว้ย ไม่เข้ามาในรูแรกเลย เรียกว่าแม่งเป็นอสุจิเลยสัส เนื้อนะ พลังความหิว แล้วก็ไปเจอกันตอนที่ผมอายุถึง 33 ปี เพราะว่าผมจะเล่นไปสองตอนนะ ก็คือตอนที่ยังเล่นเป็นวัยรุ่น แล้วก็ตอนแก่แม่ง ตอนแก่แม่งเล่นจน 200 ปีเลย ตอนต่อไปก็น่าจะต้องเป็นเคนดิวนะทุกคน ก็นะ มาทุกคน แล้วตอนนี้ผมก็ใกล้จะโตแล้ว ไอ้เนื้อนี่ก็จะเน่าเหมือนกัน รีบแดกไป ยัมมี่ ข่าวเช้า เฮ้ย ข่าวเช้า เอ้ย นั่นแหละ ข้าวเช้าผมยังไม่ได้กินเลย ผมมาอัปโหลดคลิปอะ เบ็ดเหลือ 16 ชิบหายเลย โอ้ แม่งมาซีดอเอง แม่งซี 32 ปีทุกคน ผมจะโตอะ โตแล้วทุกคน โอ้โห แม่ง กว่าจะโตแม่งนานมาก แต่ถ้าเทียบกับโบเยวอเรน ไอ้เหี้ยแม่ง ไอ้เหี้ยนั่นแม่ง เราจะแก่อะ บัฟโตไวแม่งก็ช้า ไอ้นั่นเราจะแก่อะ 3 ปีทุกคน ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะทุกคน ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม ไปเลย โอเค คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับทุกคน จากลากันเพียงเท่านี้ ก็คลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนดูเพื่อความบันเทิงนะ ไม่มีเจตนา ไม่ดราม่า ไม่เหี้ยอะไรทั้งนั้นนะ โอเคทุกคน บ๊ายบายทุกคน คลิปหน้ามาดูกันว่าผมจะต้องเจอกับอะไรบ้างนะ คลิปนี้ก็น่าจะไม่ได้เป็นอะไรมากนะ เพราะว่ายังมีเพื่อนพ้องที่ยังเป็นคนดีนะ แชทก็แชทอังกฤษนะ มีแค่นี้นะทุกคน